สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้อัดไปแล้วแต่ <laughs> กลายเป็นว่า มันติดแค่ครึ่งเดียวนะฮะ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 30 เมษายน ปี 2025 นะครับ เวลา 18:29 นาทีนะฮะ ไม่รอ NAV แล้วนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ PC กดที่ Google Sheet นะฮะ แล้วก็มือถือ Streaming นะครับ จะบอกว่า วันนี้พอร์ตผมสามารถฝ่าแนวต้านที่ 600,000 ไปได้อย่างสำเร็จงดงามนะครับ อ้าวปรบมือ เย้ นะฮะ บอกให้รู้กันก่อนนะครับ ไปดู เซตนะครับ โอ้โห วันนี้แบบตั้งแต่กนง.ลดดอกเบี้ย 0.25% นะครับ 14 นาฬิกาตรงนี้นะฮะ เซตช่วงเช้าก็เอื่อยๆขึ้นนะฮะ แล้วก็พอลดดอกเบี้ยนี่ขึ้นยาวเลย แล้วเป็นไงฮะ นักวิเคราะห์บอกว่าหุ้นแบงก์จะลงนะครับ หุ้นไฟแนนซ์จะขึ้นนะฮะ ไม่ใช่เลยครับ ไม่ใช่เลยนะฮะ แล้วผมก็ไม่เชื่อด้วย เพราะผมมองว่าอย่าง SCB เนี่ยมันทำ 52 week high ที่ 128 มันลงมาตอนวัน XD นะฮะ ตอนเปิดสงกรานต์จำได้มา 16 เมษายนที่ 112 ผมก็ไปรับนะฮะ แล้วก็ขายไปนะฮะ แล้วก็มีไปรับอยู่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย คือ แม้ว่าวันนี้จะบวกมาจนปิด 119 มันก็ยังมี upside อีกนะฮะ นะครับ โอเค อาจจะไม่ไป 128 ตีซะ 125 นะฮะ มันก็ต้องมีต้อง 6 บาทนะฮะ นะครับ รับตอนย่อนะครับ นั่นแหละฮะ ถ้าใครเชื่อนักวิเคราะห์ก็พลาดโอกาสไปนะครับ โอเคนะฮะ ก็ นี่ฮะ บวกมา 26.14 จุดนะฮะ คิดเป็น 2.23% นะครับ มูลค่าซื้อขายถือว่าเยอะเลยนะครับ 54,000 ล้านนะครับ โอเค เยี่ยมยอดนะฮะ ไปดูที่ Watch List นะครับ Watch List แน่นอนนะฮะ ก็จะมีกลุ่มแบงค์นะครับ SCB TTB KTB BBL Tisco KBank KKP นะฮะ ไหนฮะ ลดดอกเบี้ยแล้วไงฮะ ลดดอกเบี้ยมันไม่ได้หมายความว่ารายได้ของแบงค์จะหาย มันมีรายได้หลายขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เสี่ยวมี่นะครับ เสี่ยวมี่ก็บวกมา บวกเยอะด้วย แต่ผมดันไปขายหมูนะ วันนี้ขายหมูอย่างเดียวเลยฮะ ขายหมูราคาเปิด 20.9 นะฮะ ราคาอีกนิดนึง 21 นะฮะ อ่ะ แต่ถือว่าขายหมูดีกว่าติดดอยนะฮะ SCB ก็ขายหมูเหมือนกันนะฮะ นะครับ 117 นะฮะ ใครจะไปคิดว่าบวกตั้ง2นะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ portfolio เลยละกันนะครับ ดูที่ กลางก่อนละกันนะฮะกลางก่อนละกันนะครับไปที่อันนี้ฮะเสี่ยวมี่นะครับผมมีอยู่ 9,000 นะแสนกว่านะ เสียดายเหมือนกันนะฮะขายหมูนะครับขาย 20.9 นะครับสักประมาณ 80 หรือ 90% เนี่ยแหละแล้วก็ ไม้สุดท้าย 21 นะฮะก็ได้หมด ใครจะไปคิดว่ามันจะไปถึง 21.6 นะฮะโอเคไม่ว่ากันนะครับ TTB นะครับผมมองว่ามัน XD ตั้งแต่วันไหนนะวันศุกร์ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ผมไปรับมานะครับทำไป เปรียบเทียบนะค่าคอมมิชชั่น สุดท้ายเอ้ยไปรับดีกว่านะครับผมเห็นแวบๆว่ามันเคยขึ้นไปที่2อ่ะ 2.0 อะไรสักอย่างนะฮะก็วันนี้ไปรับมาอีกนะฮะ นี่ครับ 400,000 ก็คือ 1.80 กับ 1.79 นะฮะ แต่มันเฉลี่ยแล้วปัดเป็น 1.80 นะโอเคตอนนี้ก็บวกมานะครับ SCB นะครับขายหมูอีกแล้วนะฮะ ขายหมูอีกแล้วนะครับ อันนี้ฮะ ขายหมูนะครับ 117.46 นะฮะแต่สุดท้ายผมก็ไปรับตอนราคาปิดนะ119นะครับผมมองว่ายังไงก็ยังมีอัพไซด์นะครับที่ 3,600 หุ้นแล้วก็ตั้งราคาตั้งซื้อไว้อีกนะฮะตอนมันย่อนะครับตามนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดู portfolio เลยนะครับอันนี้เสี่ยวมี่นะฮะเสี่ยวมี่ อย่างที่บอกนะครับได้กำไรมา 2,600 นะฮะ TTB ก็นะฮะมีติ่ง100นะครับแล้วก็วันนี้รับมา 400,000 ก็เป็น 400,100 นะครับต้นทุน 1.8 มัน 1.79 กว่าๆนะปัดเป็น2หลักเป็น 1.8 นะครับราคาปิด 1.83 ไอ้นี่ ผมจะถือไว้ยาวเลยนะมันสามารถไป 1.9 ได้นะฮะนะครับไม่รีบขายอันนี้แค่นี้ก็นี่แหละฮะ 13,000 นะครับโอเคนะครับต่อไป SCB นะฮะ SCB เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนนะครับ SCB นี่ฮะผม ขายไปที่มีอยู่นะฮะรับและขายแล้วและขายได้กำไรมา 3,300 ล็อกกำไรนะฮะแล้วก็ ไปรับกับราคาปิดนะฮะก็คือ119นั่นแหละนะครับปิดที่119ก็ ขาดทุนค่าธรรมเนียมเฉยๆนะฮะโอเคตามนี้เลยเดี๋ยวให้ดูวันนี้ฮะ นี่ครับ ขายไปแล้ว ได้กำไรมา 5,900 นะฮะแล้วก็ unrealized อีก 12,000 นะครับโอเคนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ตามนี้นะฮะแล้วก็ที่ Google Sheet นะครับก็อย่างที่เห็นนะอันนี้ รับล่าสุด 3,600 ที่119 ราคาปิดนะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็มีตั้งไว้อันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาจัดเรียงกันอีกทีหนึ่งว่าตั้งที่ราคาเท่าไหร่นะครับ Xiaomi ก็ขายไปแล้ว 20.9 นะครับขายหมูไป TTB เนี่ยฮะก็อันเดิม 100 ที่ 1.77 นะฮะแล้วก็ไปรับ 1.80 ราคาเปิดแล้วก็ย่อลงมา 1.79 อีก 200,000 รวมแล้วก็เป็น 400,100 หุ้นนะฮะ ต้นทุนเฉลี่ยนี่ฮะรวมค่าธรรมเนียมแล้ว 1.796 นะฮะมันปัดเป็น 1.8 นะเพราะฉะนั้นก็นี่ฮะ ได้กำไร 1.86% หรือ 13,000 นะฮะ รอยาวๆเลยครับ กลับมาที่อันนี้ครับ อันนี้เป็นดามนะมือถือก็เข้าดามนะครับดาม โอเคไปดูที่สินทรัพย์นะครับหุ้นไทยก็เหลือ อันนี้เสี่ยวมี่นี่ก็ขายไป 21.3 นะอันนี้ก็มีอยู่นิดนึง500นะครับ เหลือ TTB อันนี้นะครับ TTB ที่ เปรียบเทียบโบรกเกอร์นะก็ยังคงค้างอยู่ TTB เอาไปดูหุ้นไทยนะอันนี้ฮะ TTB นะครับไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปกองทุนนะฮะกองทุนให้ดูตามนี้นะครับ ผมใช้ไอ้เครื่องมือไม่ได้นะก็ไอ้นั่นละกัน ตั้งขายวันนี้นะ KKP นะครับ เหลือแค่10หน่วยแล้วก็ Mega 10นะฮะ ขายไปนะครับอันนี้ดูซิ ขนาดเข้าไปก่อน 2-3 วันยังติดลบนะฮะผมดูแล้วไม่ไหวนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ด้าน P-Market ติดลบด้วยนะฮะดู Trading View นะครับ นี่ฮะอันนี้ Future นะครับก็ลบอันนี้ QQQ นี่ฮะ ลบเยอะด้วย 0.55 ดู ถ้าจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ไม่เอาดีกว่าเอาเงินมาเล่นหุ้นไทยเล่นหุ้นธนาคารดีกว่านะฮะทองก็ลงนะฮะทองก็ลงไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เก็บมาอีกนะครับ แต่แย่ QQQ มันเล่นเล่นอย่างนี้คือ แย่มากนะฮะให้ไปดู QQQ นิดนึง นี่ฮะ มันขึ้นไปแล้ว เนี่ยฮะ มันขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วอยู่ดีทำไม ดู1เดือนนะฮะ ฟืบฟืบ เอ้ยมันจะมาย่ออย่างนี้ เข้าผิดจังหวะครับเข้าผิดจังหวะก็ต้อง มอบตัวไปนะฮะอ่ะช่างมันฮะช่างมันโอเค ก็ถือว่าขายไปแล้วก็มีเข้า Mega 10นะฮะ Mega 10อยู่ตรงไหนอันนี้ฮะ Mega 10 China อ๋ออันนี้เข้าเครื่องมือไม่ได้นะครับ Mega 10 20,000นะครับ Mega 10 20,000นะฮะ อันนี้ นะครับแล้วก็ ESGO ยังไม่ออก NAV นะฮะก็มีแค่นี้นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปไปดู แดชบอร์ดกันครับ ก่อนที่จะไปดู dashboard นี่ฮะ มี QQQM นิดนึงนะฮะ นี่ฮะQQQM ไปรับ 1.49 ขำๆนะ ต้นทุน 194.99 แล้วมันปิด 195 เดี๋ยวมันก็ลงไปอีกแล้วนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปไปดู dashboard กันครับ ปึ๊บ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 นี่เลย dashboard ประจำวันพุธที่ 30 เมษายนปี 2025 นะ เป็นวันสุดท้ายของเดือน แล้วก็พรุ่งนี้หยุดวันแรงงานเปิดอีกทีหนึ่งวันศุกร์ที่ 2 พฤษภานะครับ อันนี้ฮะ ในส่วนของสตรีมมิ่งนะครับ 274 742 ทำ 52 week high อ้าวปรบมือ เย้นะฮะ โอ้โห มันลงไปตอนที่แผ่นดินไหวเสี่ยวมี่ที่ผม stop loss ไปนะฮะ แสนกว่านะครับโอ้โหนะตอนนี้ก็ขึ้นมาได้นะครับในส่วนของแอปดามนะฮะ 24,000 เมื่อวาน 25,000 ใช่ไหมแต่โอเคมันเคยลงไปลบ 20,000 นะฮะ ก็กลับมาได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ แบ่งเป็นไอ้เจ้าอันนี้นะฮะที่ติดลบ 2,400 นะฮะ เทคเมกา 2 กองทุนนะฮะ เดี๋ยวขายไปแล้วนะครับ เอาเงินมาเล่นหุ้นไทยดีกว่า ไม่เอาละนะฮะ อันนี้ กองทุน เทคจีนนะครับ ก็ยังบวกได้นิดหน่อยนะครับ เอาค้างไว้แค่ 40,000 ไม่ได้กังวลอะไร ส่วนอันนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นTTB นะครับ TTB แล้วก็พวก LH eSport อะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่กังวลนะฮะ แล้วก็ SCB ปิดที่ 119 นะครับ อันนี้ดอกเบี้ยเงินฝากของแอปดามนะฮะ อัตราแลกเปลี่ยน 33.37 นะครับ อ้าว เรามาดูกันอันนี้นะ 6 หลักสุดท้าย 613 661 พอร์ตผมฝ่าทะลุแนวต้านที่ 600,000 ได้สำเร็จแล้ว อ้าวปรบมือ เย้นะครับ โอ้โห รอมานานมากเลยนะฮะ มัวแต่ไปอยู่ 592 598 595 นะครับ เมื่อวานนี้ วันนี้มาทะลุ 600,000 เป็น 613 661 ได้สำเร็จโห สุดยอดมากนะฮะ แล้วก็ทำให้ เป้าหมาย ระยะไกลลบ 10.50 นะฮะ เดี๋ยวได้เห็น ลบเลขตัวเดียว ใกล้ๆนี้นะครับ เอาปรบมือหน่อยครับ เย้ นะครับอ่ะต่อไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปดูกราฟการลงทุนฮะ จะเห็นชัดเจนนี่ฮะ ตั้งแต่ ไล่ยาวลงมานะฮะ 2024 นะ เดือน 8 เนี่ยขึ้นลงนะ แล้วก็ปึ๊บสุดท้ายนี่ฮะ ทะลุ 600,000 นะครับ อันนี้ดู ขยายก็คือตั้งแต่ต้นปีนะฮะ อันนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ สุดท้ายก็ เนี่ยฮะชูคอมาเป็น 52 week high แล้วก็ทะลุแนวต้าน 600,000 มาได้นะครับ บอกอีกครั้งนะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมี mindset ในเรื่องเกี่ยวกับอย่ายึดคติไม่ขายไม่ขาดทุนนะฮะ แล้วก็ถัวขาลงอย่านะฮะ พยายามที่จะเล่นหุ้นที่เป็นขาขึ้นแล้วก็มีเบาะรองรับที่เป็นปันผลสูงๆนะฮะ แค่นี้คุณก็สามารถแก้พอร์ตคุณได้แล้วนะฮะ แต่สำหรับผมไอ้นี่แค่ครึ่งทางนะ ผมยังเหลือติดลบอีก 10% นะ ซึ่งผมต้องทำให้ได้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ